รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพราวไนท์ของเราในวันนี้นะคะ ขอพาคุณผู้ชมออกมาเที่ยวนอกสตูดิโอกันบ้าง และที่นี่ก็คือจุดพักผ่อนหย่อนใจสำหรับทั้งคนและน้องหมาที่ตั้งอยู่ใจกลางสุขุมวิท 26 เพราะความพิเศษแบบนี้เองที่ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นจุดรวมตัวแห่งใหม่ที่กำลังอินอยู่ในโลกออนไลน์ในตอนนี้
และที่นี่ก็คือ The Barkyard BKK ค่ะ เจ้าของสถานที่ hip ๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ คุณเจและคุณจริยดีสเปนเซอร์ พิธีกรสาวสวยพราวไนท์ของเราค่ะ
สวัสดีจ้
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ามาแล้วมาแล
สวัสดี้ครับ
วแหมยังเป็นทางการเลยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อน
ตัวนี้เป็นลูกสาวตัวแรก
ชื่อ ค่ะ
เชื่อบะหมี่ครับ
บะหมี่
บะหมี
บะหมี่
่
นี่เป็นทรอย
เป็นทรอยครับลูกผู้ชายแล้วก็
ทรอย ค่ะ
คือเสือ
เสือ
เสือ
ซึ่งสองตัวนี้เป็นลูกของ
เป็น
นี่
บะหมี่
บะหมี่ตัวแค่นี้เอาลูกมาแค่นี้เลยเหรอ
ลูกตัวใหญ่กว่าแม่อีก
ไม่ใช่ครับ
พ่อเขาตัวใหญ่ค่ะ
ไหนครับ
เหรอเพราะว่าจริงๆแล้วดิฉันก็พาลูกน้อยหอยสังเนี่ยก็มาว่ายน้ำที่นี่มีลูก
ท่าประจำ
ซึ่ง
เปล่า
มีลูกของคนอื่น
ลูกคนอื่นเอามาว่ายน้ำที่นี่สิ
เดี๋ยววันหลังพามะเงกมานะพี่เปิ้ล
เขาต้องพา
ฮะ
นะ
มา
อะไรนะ
ชื่อมะเงก
ชื่อมังเอก
ตกใจอยู่ดีพามังเอกมา
มะเงกนะ พี่เปิ้ลก็เป็นสาวพราวไนท์
อะ
ใช
อยู่ แนะนำสิคะคน
่
อ๋อ
ข้างๆนี่ตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไร
อะไรคะ
เขาเจ้าของที่นี่นะ
ไม่ ตำแหน่งสามี
แจกนามบัตรแล้วคุณต้องมีนามบัตรนะ
เอาจริงเอาไหนแอบดูแอบ
อ่า
ขอนามบัตรหน่อย
ดู
Wife
เอ้ย
of President ค่ะ J Spencer Top Dog
จริงๆ ตอนที่ทำใหม่ๆ ก็จะให้เขียนว่า founder หรือว่า co-founder เพราะว่ามันไม่สนุกอะค่ะ คือ
จัง
คอนเซปต์ของ Barkyard เนี่ยจริงๆ เป็นที่ที่สำหรับสุนัขหรือคนที่รักสุนัขนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราทำเพราะเรารักแล้วเราสนุก ก็เลยวนนางแบบมันน่าจะสนุกด้วย
ค่ะ คุณเจเนี่ยไม่ค่อยได้ออกรายการและสัมภาษณ์อะไรที่ไหน เพราะอะไรฮะ
พูดไม่ค่อยชัดครับ แล้วก็
พูดอะไรไม่ชัด
ภาษาไทยแล้วก็อายหน่อยครับเลย
โอเคขี้อายมากกว่าพูดชัดออก
แต่ โดนภรรยาบอกว่าต้องมาวันนี้ครับเลยผม
วันนี้จัดเต็ม
บังคับ
<laughs> ครับผม
กับพราว
น่ะ
เอาเลยครับ
ไนท์จัดเต็มแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราหา
ครับ
นั่งคุยไหมอ่ะ
ที่น้องนั่งคุยกันหน่อย คู่นี้เนี่ยนะคะเรียกว่าคุณเจคุณเปิ้ลเนี่ยเป็นที่ทราบวันนี้เราจะมีช่วง Proud Around the World
ค่ะ
นะคะซึ่งคุณเปิ้ลเนี่ยจะต้องเดินทางทัวร์โน่นนี่แต่ก็จะมีขวัญใจตามไปข้างๆ
เป็นหนุ่มลึกลับโผล่มาแวบๆแวบๆ
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ตามไปทำอะไรนะตามไปช่วยดูแล
ถือกระเป๋าครับ
ถือกระเป๋าเหรอไม่ได้ยินว่าเจนี่กว้างขวางในเรื่องของการประสานงานมากให้ช่วยตรงนี้นะคะติดต่อดูแล
ครับ ครับ ครับ
ต้องไปช่วยเขายังไงทำอะไรบ้าง
ก็ ตอนนั้นนะครับผมก็ เผอิญมีเพื่อนที่ส่วนมากอยู่ในประเทศนั้นเลยผมก็จะติดต่อเขาแล้วขอความช่วยเหลือประสานงาน ขอพบคนนี้ได้ไหมเพราะ
อืม
มันก็เป็นงานที่เจเคยทำมาก่อน
อืม
ตอนที่ผมทำงานที่ TCDC อะครับผมเมื่อก่อนนี้ก็งานคล้ายๆกันทำ
อืม
business development เลยผมจะมี contacts ตอนนั้นอะเยอะค่อนข้างเยอะเลยก็ใช้
อ๋อ
contacts ที่เคยมีมาก่อน
มิน่าเรารายการเราเลยสบาย
แต่
คือเราได้ Exclusive เจอแบบคนแจ๋วๆทั้งนั้นเลยจริงๆค่ะ
รู้จักคนเยอะ <laughs> ได้ Exclusive ด้วยเนาะ
เราเจกับเปิ้ลชอบเดินทาง
อ่
ชอบเดินทาง
เลยก็
า
มีโอกาสที่ไปด้วย แล้วก็experience สิ่งที่แปลกแตกต่างเหมือนกันเลยก็เราก็
อืม
enjoy อะครับ เราก็ต้องสองคนก็ happy
เอ๊ะ หรือว่าเป็นเพราะพี่เจได้เจอแบบประสบการณ์ใหม่ๆหรือเจอสิ่งใหม่ๆเลยได้ไอเดียมาทำที่นี่หรือเปล่าคะ
ถูกครึ่งหนึ่งอะครับ เพราะผมเคยเห็นที่เมืองนอกอะครับที่แบบเขา accept สุนัขในสังคมแบบพาออกไปไปร้านอาหารก็ได้ห้างสรรพสินค้าเหมือนที่โคเปนเฮเกนเราก็เคยไปด้วยกันที่อังกฤษที่นิวยอร์ก
อืม
หมานะครับเข้าสวนได้ คนจะไปเดินได้เหมือนในหนังอะครับหนึ่งเราอะครับเจกับเปิ้ลเลี้ยงหมาหลายตัว เลยเราก็ไม่รู้ว่าจะพาหมาไปที่ไหนเคยพามาที่เนี่ยครับตอนที่มันเป็นที่ดินของคุณยายอะครับแล้วเราก็พามาวิ่งอะครับเลยก็เฮ้ยถ้ามีที่ในกลางเมืองที่จะให้หมามาวิ่งก็คงสบายครับ
บางทีเราถ่ายรูปลง Instagram อะไรเงี้ย คนก็จะถามว่าที่นี่ที่ไหน
โอ้
เจก็บอกโอ้ตายละคนถามเยอะก็เลยเอ๊ะทำเป็นลอนให้วิ่งดีไหม
เออ
เราให้แค่เพื่อนนะครับที่ขอ
ไป เพื่อนที่รู้จักเพื่อนไปเมืองนอกอย่างเงี้ยชอบมาฝากสุนัขที่บ้าน
เขา จะฝากเป็นแบบตอนแรกเป็นวันเดียวจะไปต่างจังหวัดก็หลังจากนั้นก็อ่ะขอไป2
ค่ะ
วันเดี๋ยวไปฮ่องกง
โอ้
หลังจากนั้นไปญี่ปุ่น
<laughs>
3 วัน4 วันไปยุโรปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เฮ้ยแล้วก็
เออ มาฝากเนี่ยเหรอ
เขาจะเอาแล้วก็เขาก็จะเอาของขวัญกลับมาฝากนะครับที่จริงให้เงินก็ดีกว่านะ
ฝากที่บ้านเรา
แล้วเรา
<laughs> ไม่คือ
ก็ แต่มันมี requirement นะครับเพราะเวลาคนก็ไปเราก็แบบเฮ้ยเขาดูแลสัตว์ของเราแบ่บลูกเราให้ดีไหม
ใช เราก็คิดในใจเอ๊ะถ้าเกิดเรามีที่ที่ให้เป็นที่ฝากเป็นเรื่องเป็นราวมันก็ดีเหมือนกันนะไอ้ความว่า
ครับ ครับ
hotel โรงแรมสุนัขก็เลยผุดขึ้นมาที่นี่เหมือน
นี่
อืม
กัน
ไงอยู่ตรงโน้นนะ
ครับใช่ครับ
มาที
มันค่อยๆมา
เดี๋ยวพาไป
ละจุด
ครับ
ใช
ดูเดี๋ยวพาไปทัวร์ดูห่น่อย
จุดจุดจุด
แต่เราก็ได้
เออ
inspiration จากตอนที่เราเดินทางไปไดคันยามะที่ญี่ปุ่นเขาก็จะ
ญี่ปุ่น
อืม
มีบริเวณในกลางเมืองเลยครับ ที่เป็นสวนสำหรับหมา มีโรงแรมสุนัขด้วยมีที่ตัดขน แต่ส่วนมากเขาจะเป็น individual ไม่มีอะไรที่รวมเลยเราก็เฮ้ย
อืม
ถ้าเรามีที่ แล้วก็ในความฝันน่ะถ้ามีที่หนึ่งแล้วก็มีทุกอย่างอยู่ใน under one roof อ่ะก็คงสะดวกกว่า
น่าจะสะดวกที่ตรงนี้เนี่ยนะตอนแรกเนี่ยเปิ้ลบอกว่าจะทำ The Barkyard ที่สุขุมวิท26เรานึก เอ๊ะมันมีที่ตรงไหนสุขุมวิท26แต่ที่ตรงนี้กว้างมากอยากให้เล่าถึงที่ดินผืนนี้ซึ่งทำไมถึงไม่ไปทำเป็นคอนโดแต่ด้วยใจรักนะมาทำให้กับสุนัขที่น่ารักเหล่านี้
ครับ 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 ที่ดินนี้เป็นอยู่ในครอบครัวครับ คุณยายเคยอยู่ที่นี่แหละครับ คุณแม่กับน้องๆเขาก็เติบโตที่นี่
อ๋อ
หลังจากคุณยายเขาเสียไป เราก็คิดว่าทำเป็นคอนโดก็คงได้เงินมาก แต่ตอนนี้คอนโดก็เต็มแล้วครับ มีทั่วซอยนี้ก็มี ผมก็มาคุยกับญาตินะครับ แล้วก็ convince เขาว่าสมมุติว่าเราทำเป็น plan 3 ปี 5 ปี แล้วก็ดูซิว่าเราทำให้มันเกิดขึ้นได้ไหม
อืม
ถ้าเกิดขึ้นมันก็อยู่ได้ เราก็เริ่มคุยกัน เริ่มคิดกันว่าอ้าวถ้ามีอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมจนถึง ไอเดียมันก็
โตขึ้น
ลงตัว
มันเจิด
เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
มาก
จากกระจิ๊ดกระจิ๊ดจะโตขึ้นเรื่อย
แต่ว่าจริงๆจากไอเดียก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมีไอเดียแล้วทำได้นะคะ
Barkyard BKK เนี่ยเป็นที่ที่มาจากความรักอันดับแรกนะคะมันแรง
ครับ
ๆอืม
บันดาลใจที่มันเกิดขึ้นจากที่เราสองคนต้องการจะทำจริงๆ เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
ในชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องตั้งใจและเราต้องทำจริง
ครับ
ๆ ให้มันสุดอ่ะ
ต้อง
อืม
ในเนี้ยมันจะมีอะไรครบวงจรต้องมีอะไรให้บ้างเพื่อความสะดวกสบาย
อืม อืม
ตั้งแต่ต้นสิ่งที่เราห่วงที่สุดคือความสะอาดปลอดภัยของสุนัข
ใช่
ไม่ยาก
พนักงานเรามีเยอะมากเลยครับให้ดูแลทุก
อืม
aspect ของสถานที่ครับ
สร้างนานหรือยังพี่เปิ้ล
คิดไอเดียก็เกือบปีหนึ่งแล้วก็เวลาสร้างก็เกือบปีหนึ่งจากเริ่มต้นจนถึงจุดนี้ครับแล้วเราเปิด 2 เดือนกว่าเองครับเกือบจะ 3 เดือนเลยมันก็เป็นประจนภัยที่ค่อนข้างนานเหมือนกัน
แบ่งงานยังไงอะแบ่งงานยังไง
มันก็เหนื่อยหน่อยมันก็เหนื่อยมันก็เหนื่อย
คือจริงๆ
อะ
เราต้องคุยกันว่าคอนเซปต์เนี่ยเราคิดตรงกันหรือเปล่า เพราะว่าการทำงานในครอบครัวสำคัญนะคะยิ่งสามีภรรยาอย่างเงี้ยคือทำงานด้วยกันเนี่ยแหมนุ่นตอนนี้ก็ทำกับ
ครับ ครับ
ขอเคล็ดลับได้ไหมอะ
ท้อไม่ใช่เหรอ
ถามหน่อยอันนี้เขายังไม่แต่งงานเขาต้องทำร่วมกันอันนี้เขาแต่งแล้วทำไมเป็นยังไง
ถาม นี่ขนาดยังอะเนี่ย พี่เปิ้ลเคล็ดลับพี่
จะทำหน้าตกใจกัน เคล็ดลับคือต้อง
ต้องไง
สื่อสารนะคะคือเราต้องรู้ใจว่าสามีเราเป็นยังไงตัวเราเป็นยังไงด้วย
อืม
สิ่งที่เราจะทำเราจะทำร่วมกันจริงหรือเปล่า เราพร้อมหรือเปล่า เพราะว่าอย่างเนี้ยจะเห็นว่าเป็นโปรเจกต์กับสำหรับสุนัขแต่จริงๆเป็นโปรเจกต์ mega สำหรับเราเลย เพราะว่าอย่างที่บอกเราดีลกับชีวิตอะนะคะอย่างเจเนี่ยเขาจะรู้เยอะเกี่ยวกับว่ากฎเกณฑ์ของทางเมืองนอกในการใช้
ครับ ครับ
park เนี่ย
ครับ
ทำอะไรบ้าง
อ๋อซึ่งเราเอามาใช้ใช่ไหมคะเอามา
เราเอามาใช้
เราเอาความปลอดภัยมาจากเมืองนอกเลยครับใช้
ใช้ได้ อืม
best practices ของทุกที่ที่เราเห็นว่าอ่ะอันนี้อาจจะเหมาะกับสำหรับ
อ๋อ
ประเทศเราเราก็เอามาแล้วก็เราก็ฝึกพนักงานให้เขาเข้าใจว่าอันนี้ต้องทำแบบนี้นะครับอันนี้เราต้อง respect กฎอันนี้ตอนแรกก็งงหน่อยครับบางคนบอกเฮ้ยทำไมเวลาเก็บ
เอ๊ะ
อุจจาระต้องเก็บทันทีแล้วก็ต้องผูกมันนี้มัดแล้วก็แยกถุงเพราะเรื่อง
อ่ะ
ความรับผิดชอบ
กลิ่น เรื่องแมลงวัน
เรื่องแมลงวันใช
แล้วก็เวลาจะทิ้งของทิ้งตรงไหนเรื่องล้างมือตลอดเวลาห้ามไปจับอันนี้นะครับต้องแยกบริเวณสำหรับ
่ ใช่ เออ
คนทำอาหารคนทำอันนี้ครับ
โอ้โหนี่ละเอียดมาก
อันนี้สำคัญมาก
สระว่ายน้ำ
เลยนะ
ละเอียดมาก
อะครับต้องให้คนนะครับอาบน้ำก่อนเข้าเวลาคนเอาสุนัขเข้ามาเราขอให้เขาเอาใบฉีดยามาจะได้เราดูว่า
โอ
หมาทุกตัวปลอดภัยนะครับหมามาเจอกันถ้าติดเชื้อมันก็มี
้
ไม่
ปัญหา
โอ
ได้
เลยมันมีหลายอย่างครับ
้ใช่ใช่
คุณผู้ชายก็เป็นแนวแบบละเอียดละออดูแลระเบียบเรียบร้อยฝั่งคุณแม่เนี่ยก็ดูแล
เออ เออเออเออ
entertain ดูแลความสวยงาม
ก็
เปิ้ลเนี่ยเรื่องดีไซน์เปิ้ลเก่งมากนะครับ
สุนทรียภาพ mood and tone ทั้งหมดเนี่ยพี่เปิ้ลเป็น lead หรือเปล่าคะ
ไม่เปิ้ลอยากให้เท่ากันเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเราต้องคุยแต่แรก
เรากันนะครับ ครับ
Barkyard เนี่ยไม่อยากทำให้มันดู ตกแต่งจนน่ากลัวจนใครเข้าไม่ได้
โอ้
ครับ
เราต้องทำให้เป็นกลางให้แบบ
แตะไม่ได้ เออ
ครับ
ว่าเป็นที่ที่แบบ
เออ
friendly เป็นที่ที่ทุกคนแบบอยากจะมารู้สึกสบายใจเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออฮะ แต่พี่มานั่งพี่ happy นะนั่งตรงไหนก็ได้เออน้องขอกาแฟเย็นแก้วหนึ่งแล้วก็นั่งคุยระหว่างรอเจ้าซินดี้อาบน้ำ
ครับ
พี่เปิ้ลก็จะชอบมาบอกว่าเนี่ยพี่อยากทำ The Bark อยากให้เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า
อ่า
นุ่นชอบมากคำเนี้ย
ใช
แต่อ่ยากให้พี่เปิ้ลแบบแชร์คุณผู้ชมฟังดีกว่าว่าแนวคิดที่พี่เปิ้ลทำคืออะไร
ในแง่ลงทุนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆในแง่ลงทุนมันมองได้หลายอย่างนะคะคือ บางอย่างจริงๆแล้วเนี่ยเราทำด้วยเงินของเรานี่พูดตรงๆคือหลายๆคนจะมองว่าในแง่ธุรกิจเนี่ยการกู้แบงก์ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
ต้องทำขยายใหญ่โต
ใช่ขยายใหญ่โตก็ได้
เราไม่ได้ทำทุกอย่างแบบให้อลังการ เราก็ดูว่าอ่ะถ้าเรามี3 ปี ถึง 5 ปี window เราอ่ะลงทุนยังไงดูว่าอ่ะอันนี้จะพอไหม เพราะเราไม่อยากจะขาดทุน ก็เราก็ทำแบบเราใช้วัสดุที่ดีที่สุดที่เราพอทำได้ครับ พอ afford ได้ที่สำคัญคือ
ค่ะ
follow budget ด้วย
ใช
ถ้าเราอ่ะเวลาเราเริ่มก่อสร้างแล้วก็จะมีเฮ้ยไอเดียนี้ขึ้นมา
่
อันนี้เดี๋ยวต้องเสริมนะที่แบบ
<laughs> บาน
แล้วก็ budget จะบานเลยเราก็ตกลงกันผมกับน้องอะครับ
บาน
จะทำภายในงบที่เราอะตั้งเลยเราก็ต้องทำทีละนิดทีละนิดนะครับ
เลยพี่เห็นด้วยนะพี่เห็นด้วย
แล้วเขาระวังในการใช้เงินแล้วก็
ระวัง
เพราะ
วางแผน
ก็ต้องระวัง
เราต้องบอกเราโชคดีนะครับ เรื่องที่ดินเราอะลงทุนมากที่สุดในคนคนนะครับ ถ้า grow เขาก็ grow ด้วยเพราะไม่ค่อยมีคนใน sector นี้อยู่แล้วอะครับ
ทำในสิ่งที่รักก็ต้องรู้จักบริหารเงินด้วยเพราะ
เออ
อืม
ไม่งั้นถ้าเกิดว่าทุ่มไปทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหมดไปเราถ้าเกิดว่าเราติดลบอย่างเงี้ยเราจะลำบาก
ครับ
แล้วความรักมันอาจจะเปลี่ยนตอนหลังได้
เออ
ครับ
ไงว่าตายกันเป็นความทรมานใครถามเราจะบอกเสมอว่าเรื่องสตางค์เนี่ย
ครับ ครับ
เรายินดีที่จะใช้เสมอแต่ว่าเราต้องรู้จักใช้
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องปรับตัวเข้าหากันมากขนาดไหน
ครับ
โอ้
นี่ไง
อ
โห
เดี๋ยวก็คิดเลยฟัง
ื ม
เนี่ยอยากรู้เรื่องนี้เพราะดิฉันก็ทำไม่ได้เ
เลย รอเคล็ดลับเลย
ให้เจพูดนะ
อาหน่อย
ผม
ทำไงคะ
ก็เราปรับกันนะครับบางทีเราก็ทะเลาะกันบ้างนะครับในสุดท้ายเราก็ต้องยอมกันทั้งสองคนน่ะแล้วก็สิ่งที่เราอะคิดว่าสำคัญเราก็ต้องมาพบกันตรงกลาง
การสื่อสารสำคัญ
นะ
มีอะไรต้องคุยกันนะคะถ้าเกิดคุณไม่คุยถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องคือบางทีมันหาจังหวะด้วยมันไม่ต้องบอกว่า
ครับ
ตอนนี้ฉันต้องพูดทั้งหมดไม่ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วเนี่ยจะเป็นลบอย่าพึ่ง
ครับ
บางทีถ้าพูดรอสักแป๊บหนึ่งมัน
รอสักแป๊บ
ครับ
จะเป็นจังหวะถึงแม้จะเป็นคนที่เรารู้จักมากที่สุดก็ตามแต่ว่า
ครับ
bottom line มันคืออะไรรู้ไหมคะมันคือความรัก
ครับ
คือถ้าเกิดว่าคนสองคนยังรักกันอยู่เนี่ยมันยังไงมันก็ต้องอยู่ด้วยกันอ่ะมัน
ครับ ครับ
ใช
ก็ต้องกลับมาเจ่อกันมันต้องปรับให้ได้อ่ะ
ครับ
ถามมาถึงเรื่องครอบครัวแล้วเปิ้ล กับเจเนี่ยดูแลกันยังไงตั้งแต่แต่งงานกันมาเขาเป็นภรรยาที่ดูแลอะไรบ้างแล้วหรือว่าเจดูแลยังไงบ้าง
ก็ เราอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะนะครับผมว่า
แต่งหน้าให้
enjoy อยู่ด้วยกันนะครับส่วนอันนั้นเป็นอย่างแรกนะครับแต่ที่สองเราก็ความสนใจอะครับเรื่องเดินทางเรื่องสุนัขหลังจากเริ่ม
ใจ ค่ะ
plan ที่จะมีครอบครัวเราก็มีโฟกัสเหมือนกันนะครับ
อย่างการดูแลกันในบ้านเช่นอาหารการกิน
ใครทำบ้านเนี้ยแอบดูตามอินสตาแกรมพี่เจทำนะ
ชอยทำมาก ตามเขาอยู่รู้สึกเจทำกับข้าว่นะ
ไม่ใช่ผมทำไม ใช่ทำไม่ได้แบบทุกคืนแต่ผมชอบทำอาหารนะครับผมชอบทำอาจจะไม่เก่งมากนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาแก
ใช่เจชอบทำอาหาร ชอบกิน
โอ้โห
ล้งชอบไหมครับ
ชอบ
เพราะเห็นสมัยจะลงเรื่องอาหารการกิน
ใช่
เขาอาจจะเหนื่อยเลยไม่อยากจะทำอะไรก็บอกว่าอาจชมว่าเอออร่อยอร่อยจะได้เขาไม่ต้องทำเองผมก็ไม่รู้
ไม่ ใช่เจทำอาหารอร่อยคือจะสลับกันมากกว่าตอนเช้าอย่างเงี้ยเปิ้ลจะเป็นคนตื่นเช้ามากจะมาดูความเรียบร้อยของบ้านนะคะคือว่า
<laughs> แม่บ้านปกตินะแม่บ้านดีๆปกติ
ใช่จะดูว่า ลงมาบ้านสะอาดเรียบร้อยไหม ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคือจะดูเพราะว่าเจจะเป็นคนสะอาดมากเป๊ะเจเป๊ะ
โอ้นี่ช่วยไปหาคุณหนุ่ยหน่อย แล้วก็สองคนจับเขย่าครึ่งเลยจะพอดีคุณหนุ่ยนี่ไม่ใช่ว่าไม่สะอาดนะแต่ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ไม่แต่
มีเก้าอี้โผล่มากลางบ้านก็ยังไม่เห็นเลย
เขาเอาแบบเอาเวลาไปคิดเรื่องงานมากกว่าหรือเปล่า
เลย มันต้องเห็นบ้างแหละเก้าอี้
เจเป็นคนที่ค่อนข้าง afternoon ถึงตอนเย็นนะครับจะค่อนข้าง energetic แต่เปิ้ลแต่ตอนเช้ามากกว่า
เออ เขาจะ ใช่
อ๋อนี่โอ้ก็สลับกันดีเนาะ
ตอนนี้ ทัวร์ไหม
อ้าวได้เลย
อ่ะไปทัวร์กันค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็จง
ไม่ใช่ว่า Barkyard จะมีแค่ของสำหรับสุนัขนะคะ
นี่เป็นอะไรคะ เออ
เราก็มี shop สำหรับคนด้วยเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ
พอได้ข่าวว่าเจกับเปิ้ลเนี่ยจะมาเปิด Barkyard ตอนนี้เราก็สนใจทันทีรีบติดต่อ
ท้องนภา
ขอขอบคุณ
โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราวพราวพราวแล้วไป